สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้เราจะมาทำซุปฝรั่งทานกันค่ะ เป็นซุปที่แบบใส่ครีมนะคะ เด็กๆจะชอบแบบนี้ค่ะ เพราะว่าทานง่าย เพราะมีส่วนผสมของครีมนมค่ะ แต่ส่วนผสมหลักที่ใช้ทำซุปในวันนี้นะคะ ก็คือมันเทศบ้านเรานั่นเองค่ะ ซุปครีมมันเทศของป้าอิ๋ววันนี้นะคะ สีสันหน้าตาจะคล้ายกับซุปฟักทองค่ะ แถมรสชาติก็ยังคล้ายด้วยนะคะ เครื่องปรุงก็มีน้อยนิดเดียวค่ะ พอดีเพื่อนให้มันเทศมาแล้วก็เก็บไว้หลายวันแล้ว ค่อนข้างที่จะผิวข้างนอกเหี่ยว แต่ข้างในยังดีอยู่นะคะ แล้วก็มีแครอทด้วยอีกหัวหนึ่งเอามาใส่รวมกันค่ะ ปริมาณทั้งหมดนี้นะคะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เห็นไหมคะว่าเมื่อเราตัดแล้วนะคะ ทุกอย่างยังดีอยู่นะคะ จริงๆมันเทศแบบนี้นะคะ บ้านเราจะเอาไว้ทำขนมนะคะ แต่ว่าป้าอิ๋วไม่อยากที่จะทานของหวานแล้วก็ของมันเยอะค่ะ ช่วงนี้เลยเอามาทำเป็นซุปทานค่ะ ซึ่งก็เหมาะกับหน้าหนาวพอดีนะคะ ส่วนหอมใหญ่เพื่อนก็ให้มาอีกเช่นกันค่ะ ก็เอามาหั่นใส่รวมกันนะคะ หอมใหญ่จะทำให้น้ำซุปของเราให้ความหวานโดยไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะ และก็มีกระเทียมสดสับหนึ่งกลีบนะคะ ใส่รวมกันกับหอมเลยค่ะ เพราะว่าประเดี๋ยวเราจะผัดรวมกันค่ะ เริ่มลงมือทำนะคะ เอาหม้อตั้งไฟให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วตามด้วยหอมใหญ่กับกระเทียมที่เราสับไว้ค่ะ เราจะผัดหอมใหญ่ให้สุกใสนะคะ รวมทั้งกระเทียมด้วยค่ะ แต่อย่าให้ไหม้นะคะ เสร็จแล้วตามด้วยมันเทศที่เราหั่นเต๋าค่ะ ปกติถ้าใครจะเอาไปนึ่งก่อนแล้วค่อยมาผัดแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ป้าอิ๋วไม่อยากจะล้างอีกหม้อหนึ่งค่ะ ก็เลยหั่นเป็นเล็กๆ แล้วก็ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ ใส่เนยลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นเนยจืดนะคะ ใครจะใช้เนยเค็มก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยไปลดเกลือตอนที่เราปรุงน้ำซุปค่ะ เราจะผัดทุกอย่างให้สุกดีก่อนนะคะ เพราะว่ามันเทศของเรายังไม่ได้นึ่งนะคะ เมื่อมันเทศสุกเกือบดีแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปค่ะ เราใช้น้ำร้อนใส่ไปแบบนี้นะคะ จะทำให้ซุปของเราเคี่ยวได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วเราจะต้มมันเทศ โดยการปิดฝาไว้นะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เปิดฝาดูเราอาจจะเช็คนะคะว่ามันเทศสุกหรือเปล่าด้วยการเอามาชิมค่ะ เมื่อเห็นว่ามันเทศสุกแล้วนะคะ ก็เอาไปใส่โถปั่นแล้วก็ปั่นให้เนียนค่ะ ถ้าปริมาณมากเกินโถปั่นนะคะ แบ่งเป็นปั่นสองครั้งก็ได้นะคะ มันเทศแบบนี้เขาปั่นเร็วค่ะ เพราะว่าเขาจะเนียนง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเทลงไปในหม้อ เพื่อที่จะต้มต่อไปค่ะ ตอนนี้โถของเรานะคะ เอาน้ำใส่ เป็นการล้างโถไปด้วยนะคะ แล้วก็เทลงกลับในหม้อเดิมค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียของนะคะ ใครจะใช้น้ำซุปไก่ เทลงไปล้างโถก็ได้ค่ะ หรือน้ำซุปไก่จะใส่ทีหลังก็ได้นะคะ ซุปหม้อนี้ของป้าอิ๋วใส่น้ำซุปไก่ทีหลังค่ะ ปริมาณของน้ำซุปที่จะใส่ตอนนี้นะคะ เรากะว่าให้ เนื้อของซุปเนี่ยมันเนียน และก็เข้มข้นพอค่ะ ก็บอกไม่ได้นะคะว่าปริมาณน้ำสักเท่าไหร่ ปริมาณความเข้มข้นที่เราชอบเลยค่ะ ถ้าข้นเกินไปเราก็ใส่น้ำเพิ่มแค่นั้นเองค่ะ ใครไม่มีน้ำซุปไก่ก็ใช้ผงซุปก้อนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วใส่ครีมสดลงไปค่ะ ระหว่างที่ใส่เราก็คนไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ครีมจับตัวกันเป็นก้อนถ้าหากร้อนเกินไปค่ะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มปรุงนะคะด้วยเกลือป่นค่ะ อย่าให้มากเกินนะคะ แล้วก็พริกไทยดำป่นค่ะ ช่วงนี้เราจะใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนอยู่เรื่อยๆค่ะ ไม่งั้นก้นหม้อเราจะไหม้ค่ะ ระหว่างที่รอให้ซุปเดือดนะคะ เราอาจจะชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยแค่นั้นเองค่ะ เมื่อชิมรสได้ที่แล้วเราก็ใส่ผงจันเทศค่ะ ของป้าอิ๋วก็จะป่นสดๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าซื้อมาเป็นเม็ดค่ะ แล้วก็ขูดสดๆแบบนี้เขาจะหอมกว่าด้วยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ยกออกจากเตาเลยนะคะ ป้าอิ๋วมีเม็ดฟักทองเป็นเครื่องเคียงด้วยนะคะ เอามาคั่วใหม่ๆแบบนี้ก็จะหอมค่ะ ป้าอิ๋วจะคั่วใหม่ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเขาคั่วเร็วมากค่ะ ใช้เวลาไม่นาน เสร็จแล้วมาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ดูสีสันเห็นไหมคะว่าคล้ายของสีของซุปฟักทองมากค่ะ อาจจะมีสีเหลืองเข้มกว่านิดหน่อยค่ะ เครื่องเคียงนะคะ เมล็ดฟักทองคั่วค่ะ หรือใครจะใช้ถั่วอัลมอนด์คั่ว หรือว่าถั่ววอลนัทคั่วก็ได้ค่ะ ป้าอิ๋วขอโรยผักพาสลีย์เล็กน้อยค่ะ คือซุปครีมของชาวเยอรมันนะคะ จะไม่ค่อยเหมือนซุปครีมของชาวอเมริกันค่ะ ซุปครีมของที่นี่จะไม่เสิร์ฟมาล้นๆนะคะ แต่ก็จะมามีอะไรกุ๊กกิ๊กกิ๊กมาทานคู่กันค่ะ อาจจะโรยในตัวของซุปเอง หรือว่าอาจจะวางเคียงข้างๆ วันนี้ป้าอิ๋วมีขนมปังอบเนยมาเสิร์ฟพร้อมกับซุปมันเทศด้วยค่ะ เอาไว้ทานคู่กัน อากาศหนาวๆแบบนี้เราไม่ค่อยอยากทานอาหารอื่นนะคะ นอกจากอาหารร้อนๆค่ะ ได้ซุปมันเทศแบบนี้อุ่นๆแบบนี้ ทานแล้วหยุดไม่ได้เลยค่ะ ลุงทานนี่คือเติมเป็นครั้งที่สองเลยค่ะ เพราะว่าอุ่นอร่อยมากค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ